โดนนะครับ ไม้เดียวเลย ปลาอะไรไม่รู้เหมือนกัน ติดตัวนี้ สาหร่าย เป็นกอเลย หลุดไปแล้วมั้งเนี่ย หวานตับเลยครับตัวนี้ ตัวติดหมิ่นด้วย เนี่ยครับ ไซส์ครึ่งโลได้เลยตัวนี้ กัดกบยางสีขาวติดหมิ่นๆเลยเกือบไม่ได้ตัว ติดสาหร่ายด้วย โอเคครับ